โอ้ยนี่แหละ โอ้ยยังรอ
เฮ้ย
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับฝั่งของทางคุณมินนะครับก็เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับผมก็เพิ่งไปถ่าย Gumball สามพัน กันมาก็จะมาคุยกันว่ารีวิวว่าหลังจบงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะสวัสดีครับคุณมิน
สวัสดีครับสวัสดีครับมินนะครับอาฟิล์มบายปามินแอดอาร์ครับผม
อ่าตอนนี้นี่คือเพิ่ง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 จะกลับกันมายังขายังไม่หายปวดเลย
ใช่ใช่ผมนี่ปวดหลังมากยืนนานนาน
เออ เออก็ คือผมกับคุณมินเนี่ยก็คือรู้จักกันมาสักพักนึงแล้วนะก็อยากจะมาแชร์วันนี้พอดีทำงานด้วยกันมาสักสองสามครั้งเนาะก็จะจะมาคุยกันหน่อยว่า เออเหตุการณ์ตอนเนี้ยหลังจากจบ Gumball อ่ะมันเป็นยังไงบ้างก็อยากจะให้คุณมินเล่าหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างก่อนที่
อืม
ก่อนที่จะไปรู้จักอะไรกับ Gumball สามพัน ไหม
โอ้ก่อนจะไปใช่ไหมผมมันไม่รู้จักอะไรกับโครงการนี้หรือว่ากิจกรรมนี้เลยตั้งแต่แรกเพราะว่าผมอะเห็นพี่ปุ๊เนี่ยไปกดไลค์ก่อน
<laughs> อ่าอ่า
มันเป็นกิจกรรมอะไร Gumball to Bangkok อะไรนี่แหละเออผมแต่ผมรู้แต่ว่ามันมีรถแบบ
อ่า
hypercar supercar มาแน่ๆ แล้วตัวผมมันเป็นคนชอบพวกรถยนต์หรือว่าอะไรเงี้ยสวยๆอยู่แล้วก็เลยแบบเฮ้ย
อ่า
ต้องไปแล้วแหละผมก็ชวนผมก็เลยทักไปถามพี่เลยว่าพี่ครับเอ่อไปวันไหนผมเรียกผมด้วยเพราะผมลืมวันง่ายมาก
<laughs>
<laughs> ก่อนจะไปก็ยังลืมกันอยู่เลยว่าโอ๊ย
ใช่คือนัดนัดกันนัดกันข้ามเดือนเลยนะเพราะว่าคุณคุณมินไปไปจีนมาก่อนนะอ่า
ไปถูกวันกันไหม ใช่ ใช่ใช่ครับเพิ่งกลับมาจากจีนด้วย
ใช่ อ่าแล้ว
มีงงๆกันเล็กน้อย
ตอนตอนตอนที่ตอนที่รู้ว่าตัว
ครับ
Gumball สามพัน มาคือคือผมเองส่วนตัวผมเองอะผมรองานเนี้ยเห็นเขาบอกว่าประมาณสิบหลายสิบปีแล้วเพิ่งจะกลับมาไทยอีกรอบหนึ่งคือจะบอกว่า
อืม
เป็นช่วงเวลาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือฝั่งของทางตอนเหนือของเรานะที่ที่น้ำท่วมซึ่งซึ่งช่วงเนี้ยมันเป็นฤดูมรฝมมรสุมด้วยเราก็เลยแบบกังวลกันหลายอย่างฝนจะตกไหมแล้วอุปกรณ์ที่เราเอาไปกันเนี่ย
ครับ
คือจะบอกว่าแบบมันมันมันหลายอย่างมากที่แบบมันมันค่อนข้างอันตรายนะก็คือจะบอกว่าคุณมินคุณมินเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะไปจะไปงานนี้แล้วก็เอาอุปกรณ์อะไรยังไงไปบ้างครับเนี่ย
อ่างั้นเริ่มต้นจากการเตรียมตัวก่อนแล้วกันตอนแรกจริงๆอ่ะงานก่อนจะไป Gumball เนี่ยผมกำลังติดตัดงานอีกตัวนึงอยู่ก็คืองานที่ผมเพิ่งไปจีนมาเลยแหละ
อืม
จริงๆถ้าพูดตรงๆก็คือไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยครับพี่ชาร์จแบตไว้อย่างเดียวแล้วก็ไปแล้วก็ลืมด้วยซ้ำว่าเออ มันหน้าฝนนี่หว่าทำไมเราไม่เอาแบบพวกถุงหรืออะไรไปอย่างเงี้ยอืม
อ่า
แต่อุปกรณ์เอาไปก็จะมีเบื้องต้นนะก็จะมีแบบ เอ เจ็ด ของผมนั่นแหละ Mark โฟร์ แล้วก็มี gimbal ของผมเป็นสียุ่น S
อ่า
ตัวนี้ ไว้สำหรับ กันเหนื่อยเลยเพราะว่า พอตอนเราเหนื่อยเรามือไม่นิ่งแน่ๆมือโยกมือสั่นแน่นอนก็แล้วก็เตรียมแบตไปสองสามก้อนเบื้องต้นประมาณนี้ครับเนี่ยอุปกรณ์ที่เอาไปมีน้อยมากเลยนะจริงอ่ะอืม
อืม อืม เออคือ คือของผมตอนแรกเนี่ยผมเอาไปเนี่ยผมมากะว่าจะเอาตัวฟิลเตอร์ไปลองคือซื้อฟิลเตอร์มาแล้วอยากจะไปลองที่นั่น สรุปคือไม่ได้ลองเลย
อ๋อเออเออ
คือมันแบบ
ลืมว่ามี เอ็น ดี filter เหมือนกันพี่
คือสรุปคือมันเหมือนแบบจังหวะที่มันไม่ได้คือ คือด้วยด้วยสถานการณ์ที่มันแบบผมผมตอนแรกอะผมกะว่ามันจะมีพื้นที่สำหรับการทำงานของเราเหมือนสมมติเราไปลงทะเบียนใช่ไหมเราจะได้แบบพื้นที่ทำงานของสื่ออะไรอย่างเงี้ย สรุปคือ
อืม
ไม่ได้อะยืนแบบโอ้โหยืนแบบสงสารตัวเองเลยอะ เออคือคือคือแบบไม่ได้ไม่ได้สรุปสรุปผลอะไรไปอะที่ผมขนไปอะ คือไม่ได้ใช้เลยใช้แต่ว่ามีขาตั้งกล้องกล้องแล้วก็แบบประกอบกล้องเสร็จกับขาตั้งกล้องก็คือแบบไปอย่างนั้นเลยอยู่อย่างนั้น
อืม
คือคุณคุณมินเป็นไงบ้างของคุณมินเป็นไงบ้างครับ
อืม อ่าของผมนี่จริงๆผมลืมบอกไปว่าผมมี เอ็น ดี filter ด้วยเมื่อกี้นี้น่าจะพูดขัดกับพี่พี่ปูไปแล้วรอบหนึ่งตัวทีก็ของผมอ่ะผมอย่างผมก็ไปถึงเสร็จใช่ไหมเราเจอกันเสร็จผมก็ไป
อ่าอ่า
set gimbal ของผมก่อน ก็เซตอะไรเรียบร้อยเสร็จ
อืม
ผมก็ไปไล่ดูมุมก่อนว่ามุมไหนที่เราจะพอเก็บได้บ้างอะไรเงี้ยอย่างรถอย่าง ไอ้รถสามคันที่เราเห็นเนาะเราก็พยายามดูมุมที่มันแบบ
อ่า
อ่ะโอเคถ้าถ่ายมุมเนี้ยมันจะสวยอะไรเงี้ยในสวยนี่คือสวยในแบบของผมนะ
อ่า
ไม่รู้สวยในแบบของคนอื่นหรือเปล่าใช่ใช่แล้วก็พวกโลโก้โลโก้ป้ายอะไรเงี้ยก็พยายามเก็บ
อ่า ใช่ อื
insert ให้ได้มากที่สุด
ม
จริงๆอะผมมาแอบยืนผิดที่เหมือนกันผมจะไปยืนแบบมันจะเป็นวงกลมไอ้ตรงที่มันเป็นเวทีอะเนาะที่เราอยู่อะผมไปอยู่ตรงฝั่งข้างหลัง และยิงออกไปมันจะเห็นโลโก้ Gumball พอดีสามโลโก้ Gumball สามพันพอดี
อืม
ใช่จริงๆผมต้องไปยืนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ได้ตีบอะยิงยิงออกไปแล้วแบบเห็นรถตั้งแต่วิ่งมาเลย
อ๋อ
คือด้วยความที่เวทีอะมันไม่ได้จัดตรงมาอย่างนี้ใช่ไหม แต่มันตรงเสร็จแล้วมันมีเลี้ยวไอ้ผมมันไปอยู่ตรงเลี้ยวซึ่งไอ้ตรงเลี้ยวมันจะบังโลโก้พอดี
ใช่อ่าอ่า คือคือ
<laughs> บังรถพอดีใช่อืม
จะบอกว่ามันไม่มีมันไม่มีแบบเรารู้แต่ว่าจะมีจะมีงานตรงเนี้ยแต่เราไม่รู้เลยว่าจุดไหนเป็นจุดไหนคือแบบไม่รู้ตอนแรกเข้าใจว่าจะรถจะจอดด้วยสรุปก็คือไม่ได้จอดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือฝั่งของ
อืมใช่
ที่ที่เรายืนก็คือเป็นคนแบบคนทั่วไปก็คือเข้าไปดูกันตรงนั้นได้เลยคือกลายเป็นว่าเราก็คือแบบพยายามให้มันแบบได้งานกันเต็มที่
อ่าใช่ใช่
คือคือผมส่วนตัวผมอะผมไปยืนอยู่ตรงด้านหน้า
อืม
ด้านหน้าคือโชคดีมากคือก่อนที่เขาจะปิดประตูยามที่เขาก่อนจะกั้นครั้งสุดท้ายผมเอาขาตั้งกล้องอะแหย่ไปขอขอเขาแบบพี่ผมขอแบบถ่ายหน่อยแล้วทีนี้พี่ยามก็เลยแบบอ่ะโอเคเหลือช่องไว้นิดเดียวเพื่อที่จะให้ขาตั้งกล้องอะแหย่ไปได้ซึ่งก็ถือว่าแบบโชคดีมากในมุมนั้นนะนะคือผมก็อยู่ตรงนั้นอะตั้งแต่สี่โมงกว่า
อืม
ก็คือแบบยืนยาวๆแล้วก็แบบน้ำอะไรก็ไม่ได้กินแล้วเราก็แบบคนมันเยอะอะนะวุ่นวายก็อยู่ตรงนั้นก็คือได้ผมมาได้มุมแค่ตรงนั้นมาแค่ตรงนั้นจริงๆ คือบรรยากาศ
อืม
กลายเป็นว่าตอนที่ผมตัดหลังจากที่ของคุณมินมาแล้วอะ ผมเอาภาพตอนที่รถวิ่งเข้ามา แล้วมาบวกกับช็อตของคุณมินที่มันเข้าไปเวียนไปเวียนที่ตรงตรงวงวงเวียนอะนะเออผมว่ามันมันสมบูรณ์ขึ้นมันสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
เออคุณมินเป็นไงบ้างคุณมินคุณมินคิดว่าไงบ้าง
อืม ผมผมหมอส่วนตัวมองว่ามุมนั้นน่ะของที่ผมยืนน่ะมันมันค่อนข้างได้สองช็อตโดยปกติก็คือรถเข้ารถออกแล้วก็ไอ้ตรงที่วงเวียนแต่วงเวียนนี่ก็มีปัญหานะ
อืม
คือ
อ่า
คนขับเขาไม่รู้จะเวียนซ้ายหรือเวียนขวาไง
เอ้าโอ้โหหนักเลย
นึกออกไหมคือคือตอนมาถ้าเราดูแบบอย่างคลิปของผมอะมันจะมีแบบ
อ่าอ่าอ่า
อ่ารู้สึกจะเป็นพอร์ตเก้าหนึ่งหนึ่งมั้งผมไม่แน่ใจนะว่าใช่ชื่อรุ่นนี้ไหมแต่เป็นพอร์ตนี่แหละคันที่
อ่า อ่า
drift อะ
อ่าอ่าใช่ใช่วิ่งขวาอ่า
เขาวิ่งเข้ามาทางขวามือเขานะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่จริงๆเขาต้องวิ่งซ้ายแล้ววนออกขวาใช่ไหมอืม
เออ
จริงๆปัญหามันผมว่ามันมีอยู่ตรงที่แบบเรื่องการแบบ
เออ
ทำความเข้าใจกันนั่นแหละหมายถึงว่าคิวคนที่เข้าไปด้วยรถเข้าไปแล้วก็รถออกมาด้วย
อ่า
อะไรเงี้ยบางทีเขาก็จอดจอดสามคันแบบตรงวงครึ่งวงกลมอ่ะเขาผมไม่แน่ใจว่าเขาขึ้นไปทำอะไรนะแต่เหมือนจะขึ้นไปแนะนำอะไรบนตัวบนตรงที่ไอ้กลมๆนั่นแหละ
อืม อ๋อ
เออมันเป็นเหมือนผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ตรงกลมๆนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นเวทีของดีเจเว้ยรู้ตอนที่มันแบบเป็นภาพนิ่งอะออกมาแล้ว
อ่า คือ
เออ
คือคือจริงๆจะบอกว่าคนทำงานที่แบบขนกล้องไปอุปกรณ์เยอะๆหรืออะไรเงี้ยคือจริงๆไม่ได้ต้องการที่จะแบบใช้พื้นที่อะไรเยอะเลยนะคือคือขอขอขอแค่ให้มีแบบนิดนึงให้เราได้แบบขยับบ้างอ่ะ คือแบบมันไม่ได้เบียดมากอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมันคือแบบมันมันเบียดมากจนแบบทางผมเองที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นก็คืออยู่อย่างนั้นเลยโดนเหมือนโดนล็อกอ่ะ
ใช่ใช่
<chuckles> ขยับอะไรไม่ได้เลยคือคือแบบคือถ้าเป็นพื้นที่ปกติมันจะมีที่ที่ผมเคยไปนะมันจะมีแบบพื้นที่ที่เขาให้ถ่ายจุดหนึ่งอย่างน้อยๆสักจุดหนึ่ง
อืมเหมือนกันเหมือนกัน ใช่ อืม
ให้มันแบบได้เก็บภาพรวมหรือแบบให้มันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะแบบทำงานอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ก็ทำไปเท่าที่เราทำได้นะ
อืม
เออเออโดยภาพรวมคุณมินมีเห็นข้อข้อแบบที่แบบที่คุณมินคิดว่าแบบเฮ้ยมันแบบสะกิดใจตรงไหนบ้าง
อืมจริงๆทาง production อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการทำงานทางวิดีโอผมผมมองแยกเป็นสองแบบแล้วกันนะ ก็คืออ่ะเอาบังมันบังหน้าตัวเองอีก <laughs> แยกเป็นสองอันแล้วกันก็คือข้อแรกก็คือความปลอดภัยของรถ
อ่า
รถด้วยความที่มันเป็น
อ่า
hypercar Supercar ที่ราคามันล้านสิบล้านบวกด้วยเผลอๆอ่ะ
อื มอืม
อ่าผมไม่เห็นฟุตพี่ปุ๊ด้วยตรงที่แบบที่มันขึ้นเนินอ่ะ
อ่า
ไม่แน่ใจว่าเนินตรงนั้นอ่ะมันสามารถแบบมีการ support อะไรรถพวกนี้ได้ไหมเพราะว่า
ไม่เลย
บางคันมันโหลดต่ำมากจนแบบ
มันเขาเขาคือเขาใช้
นึกออกใช่ไหม
ใช้วิธีการเกือบทุกคันเลยนะที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ อ่ายกเว้นยกเว้นยกเว้นพอช
อืม
แต่รุ่นอื่นอ่ะ lift up ขึ้นข้างหน้าหมดเลย lift up ขึ้นข้างหน้าก่อนแต่ยกเว้นพอชพอชมันแบบเหมือนจะมี
อ่าอ่า
gap มากพอในการที่จะแบบขับขึ้นมาได้เลยอ่ะอันนี้ที่ที่ผมเจอนะ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่แบบที่เจอแล้วเห็นรู้สึกว่าแบบเอออันนี้แบบ
อืม
คนไทยอ่ะคือแบบชอบในสิ่งนี้เหมือนกันก็คืออ่าตอนที่คนแห่กันออกไปนอกถนนเนี่ยแหละอันเนี้ย คือเป็นอะไรที่แบบ
อันนั้นอันตรายมากเลยนะ
ตกใจมากคือสี่ตอนแรกอะผมเข้าใจว่าสามพอมาดูฟู้ดจริงๆอะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่พากานี่มา อันนั้นอะปิดไปสี่เลย
อืมอืม
คือเลนมีถนนมีทั้งหมดห้าเลน
โอ้คือหมดเต็มเลนเลย
ใช่เหลือมันเหลืออยู่ประมาณเลนเดียวแล้วเลนนั้นอะคือแบบต้องอ้อมคนนิดนึงด้วยแล้วก็เลยแบบเป็นภาพที่แบบอันนั้นเป็นภาพที่ผมเห็นแล้วว่าโอ้โหแบบคนแบบเยอะเยอะมากเยอะจริงๆเออเออก็ก็อันนี้คืออันนี้คือคือภาพรวมๆนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองคุยกันฝั่งของคนที่อ่าอยากจะแบบมาถ่ายงานแบบเนี้ยมาถ่ายงานแบบแบบรับเราอะไรอย่างเงี้ยเออจะแบบคุณมินจะแนะนำยังไงในขณะที่คุณมินก็แบบทำตรงนี้มาด้วยนะ
อืม ก็จริง อืม จริงๆแนะนำหมอผมว่า หลักๆคือเตรียมตัวนั่นแหละเตรียมร่างกายให้พอมากกว่าแล้วก็ยืนในแบบที่ที่มันแบบ
อืม
อ่าไม่แออัดมาก support ตัวเองได้ตัวเองได้รูปด้วยแล้วก็ตัวเองไม่บาดเจ็บ
โอ้โหอันนี้นี่คือพอยเลย
อันเนี้ยสำคัญมาก
ผมเพิ่งขาขาผมอ่ะคือจะบอกว่า
เออ
ทุกคนที่แบบมาออกแบบทำงานแบบฝั่งนี้นะร่างกายจะมีปัญหากันหมดเลย คือแบบตั้งแต่ผมเจอมาทุกๆคนเลยแบบมีปัญหากันหมดผมขาซ้ายเนี่ยเพิ่งจะหายเนี่ยเพิ่งจะแบบเพิ่งจะแบบหายเจ็บเนี่ยคือวันนี้
อืม
หลังจากที่ประมาณสามวันแล้วนะ <laughs> คือแบบ เออเพิ่งเพิ่งจะมาหายอ่ะวันนี้เออแต่แต่แบบ
อืม
หลังจากที่คือผมเล่าย้อนไปเคสเคสหนึ่งก็คือเคสของ ONE Championship ที่เราไปถ่ายกันมาผมกับคุณมินก็ไปมาอันนี้แวบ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 แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะจะไปไปลงประเด็นนี้วันหลังนะคือ
ได้ได้
เคสที่ผมเจอก็คือที่ผมไปนั่งแบบนั่งนั่งชันเข่านะตรงนั้นอ่ะประมาณสองสองชั่วโมงสองหรือสามชั่วโมงเนี่ยผมไม่แน่ใจอ่ะ คือคุณมินเป็นคนแรกที่เตือนผม แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่าแค่วันแรกอ่ะผมแค่รู้สึกตึง ไม่เป็นไร วันที่สองก็คือแบบมันเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วแม่งเดินแบบแม่งเดินแบบขาแบบแม่งไม่เท่ากันอ่ะ <laughs> เออแล้วหลังจากนั้นวันที่สามวันที่สี่ก็คือ
อืมอืมอืมล็อกล็อก
ก็คือจบเลยวันที่สามวันที่สี่ก็คือผมก็คือแบบ เดินแบบเดินแบบเหมือนคนแบบขาอีกข้างนึงใช้ไม่ได้อ่ะคือผมก็กระเพกอย่างเดียวแล้วก็แบบอ่ะหลังจากนั้นก็คือพักกว่าจะหายกว่าจะกลับมาเนี่ยจนจนตอนเนี้ยนี่ประมาณนี่เดือนเดือนที่สามแล้วเนี่ยเดือนที่สามเดือนที่สี่แล้วเนี่ย
อืมอืม
เออคือคือ
ถือเป็นนานมากนะ
คือคือมันมันดีขึ้นนะคือถ้าไม่ไปยกอะไรแบบหนักๆอะไรเงี้ยมันมันจะไม่เป็นเลยอันเนี้ยเนี่ยคือใครที่ ทำงานฝั่งของแบบต้องไปถ่ายภาพบ่อยๆหรือกำลังจะเข้ามาถ่ายภาพผมแบบบอกเลยนะครับว่า ภาพที่ดีที่สุดก็คือภาพของคุณที่คุณปลอดภัยนะครับ <laughs> แล้วก็ไปทำงาน อันอื่นได้ด้วยพูดดูมันจะมัน
อ่า
มันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่ไม่มันไม่มาเสียดายทีหลังอ่ะ เออคือคือภาพอ่ะ
ใช่
ภาพอ่ะที่ผมเจอคือ เราเดี๋ยวเราจะเก็บได้คือสุดท้ายอ่ะมันจะมีภาพที่ดีที่สุดในในวันนั้นอ่ะ เอออย่าไปแบบ
อืม
ทุ่มถึงขนาดที่แบบโหแม่งร่างพังเสียหายบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่แบบแค่บาดเจ็บอ่ะเออประมาณประมาณนี้นะ
ใช่
อ่าคุณมินคุณมินเจออะไรบ้าง
ระยะยาวนี่ไม่รู้นะว่าจะเจออะไรบ้างอ่ะอืม
อ่าอ่า
ก็อย่างของผมใช่ไหมอย่างอันนี้เราแวะวันวันวันแชมเปี้ยนชิพเลยปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังเดี๋ยวเราเราเล่าอะไรเราเล่าที่หลัง
หรือว่ายังไงพี่
เดี๋ยวเล่าที่หลัง
ไหนเดี๋ยวพี่ถามใหม่อีกทีนี้ผมลืมคำถามโทษทีครับ
อ๋อผมถามว่าแล้วทางทางทางคุณมินเนี่ยตอนเนี้ยคือมีฝั่งของการบาดเจ็บอะไรบ้างไหมตอนเนี้ยครับ
ของผมส่วนตัว ผมมาเป็น editor ผมจะมีปัญหาเรื่องหลังอยู่แล้วแต่ว่าก็จะใช้แก้ด้วยการแบบออกกำลังกายอ่ะแล้วก็ยืดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยอันนี้ก็จะปกติแหละไม่ค่อยเป็นอะไรอะไรประมาณนี้ครับส่วนมากไม่ค่อยเป็นไรนะเพราะว่า
อ่า อ่า อืม อืม
เรา ตอนแรกอ่ะเราก็เป็นนะเรามีปัญหาคือเราต้องรู้จุดก่อนว่าร่างกายเราแบบรับอะไรได้ไม่ได้อ่ะแล้วก็รู้อุปกรณ์เราด้วยอันนี้สำคัญที่สุดเลยคือพอเรารู้อุปกรณ์เราแล้วรู้เราจะรู้มือว่าเราจะต้อง
อืม
เฮ้ยใช้แรงประมาณไหนถึงจะได้ งานแบบเนี้ยแบบเนี้ยหมายถึงว่าอันนี้มันคือการวางแผนไปเลยนะ
อืม
อย่างผมอ่ะผมใช้ gimbal ที่มันเบามากๆเล็กมากๆไอ้เจ้าสีหยุ่นเอสเงี้ยน้ำหนักมันเบามากเลยอ่ะมันแค่โลกว่าเองผมถือ gimbal ได้ทั้งวันเลย
อืม
แต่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 ให้พักด้วยนะไม่ใช่แบบให้ถือตลอด <laughs> ก็ตายเหมือนกัน
<chuckles> คือคือเออผม
ใช่แต่ว่าอืม
ผมเจอผมเจออุปกรณ์หนึ่งที่มันเหมือนไปช่วย support ที่มันแบบเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนสะพายอ่ะสะพาย gimbal เลย เออแล้วแบบ
เอออันนั้นน่ะอยากได้มากเลยอ่ะไม่
แล้วพักแล้วแบบ พอพอเราแบบไม่ได้ใช้งานใช่ไหม เราก็แบบอ่ะ
ครับ
เอามาแบบปล่อยมันแบบเหมือนเราสะพายอะไรไปสักอย่างแล้วก็เราก็แบบสบายไม่ได้แบบต้องมาแบบถือตลอด
เหมือนเราสะพายกล้องอ่ะ
เออไม่ต้องสบายตลอดอย่างเงี้ยแต่แต่ส่วนของของ
เออ เอออันนั้นอ่ะดี
ของคุณมินอาจจะใช้วิธีการเปลี่ยนแบตเอาใช่ไหมครับถ้าเกิดแบตหมดอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าถ้าแบตหมดมันตัวเจ้าสีหยุ่นอ่ะมันมี Quick Release มันหมุนข้างหน้าแล้วถอดออกได้เลยเด้งออกได้เลยแล้วก็เปลี่ยน
อ๋อ
อะไรเงี้ยถ้าแบตกล้องนะส่วนแบต gimbal มันก็อยู่แค่ข้างใต้เนี่ยเราก็เปลี่ยนถอดได้เลยแบบสบายมาก
อ๋อ คือของของผมอะ
ใช่ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ของผมอะ คือตอนเนี้ยที่เป็นกล้องวิดีโอกล้องหลักเนี่ย คือผมจะต้องใช้คือแทบจะเกือบตลอดเลยคือจะต้องเสียบ
อืมฮึ
เหมือนตัว power bank แต่ว่าตอนเนี้ยผมเจอเคสแล้วผมเจอเคสหลังจากที่คุยกับทางคุณมินมาผมเจอแล้วว่า
อ๋อ
แทนที่เราอ่ะจะไปติดไอตัว power bank เป็น rig ใช่ไหมในตัวตัวตัวกล้องเลยเราไม่ต้องเราใช้วิธีการ
อ่าฮะ
ใส่กระเป๋าเอาผมรู้แล้วเดี๋ยวผมใส่กระเป๋าเอาแล้วผมเอาสายยาวๆอ่ะเสียบเข้าไปอีกทีนึง <chuckles> อ่าทีนี้จะถือ
อ๋อ
gimbal แบบเบาๆเอออันนี้น่าน่าจะแบบนี่นี่คือไปปรับนะน่าน่าจะน่าจะแบบทำแบบนี้ในอนาคตที่เจอ เออก็
แต่จริงๆถ้าเป็นสายเนี่ยต้องระวังนะพวก gimbal เนี่ย
อ๋อ
น้ำหนักมันเปลี่ยนนะ
อ๋อใช่ใช่
เออเหมือนสายเอช ดี เอ็ม ไอ อย่างเงี้ยผมผมส่วนตัวผมมีถ่าย โอ บี ถ่ายอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมพอดีผมเคยแบบไม่รู้เพื่อนแกล้งว่าไม่เอาสายแบบโคตรยาวเลยมาให้อะ <laughs> มันแค่นี้เองเนี่ยแค่เล็กๆแค่เนี้ยเออก็เลยเราตั้งแต่นั้นเราซื้อเองเลยแล้วก็ตัดปัญหาทุกอย่างเออพอไซส์สายสั้นเออชีวิตมันเปลี่ยนแต่ไม่ได้สั้นแบบสั้นเกินนะก็แบบมันก็ต้องมีช่องมีอะไรนิดนึงคือพวกเนี้ยมันมันเป็นเรื่องของ
อ่า อ่า
balance อ่ะเออเราผมว่านะใช่ยิ่งพี่ใช้สายแบบสมมติพี่ต่อสายใช่ไหม
อืม อ่ะ
สาย power bank เนี่ยถ้าอยู่พี่พลิกปุ๊บแล้วสาย power bank มันตึงพอดีนี่มันดึงกล้องเลยนะพี่
อ๋อผมผม
นี่อันตรายนะ
ผมใช้วิธีแบบนี้คือผมอะ กำลังคือหาจุดหาจุดที่จะเป็นแบบเหมือนปลอดภัยก็คือมันจะไม่ล็อกคือคือว่ามันหลุดมันหลุดได้มันหลุดได้แต่ว่าวงเล็บว่าตอนมันหลุดอ่ะ
อือฮึ
กล้องยังทำงานอยู่ก็คือมันทำแค่เหมือนทำหน้าที่ชาร์จ
อืมอืม
คือผมผมก็เพิ่งรู้ว่า เอเจ็ด
อ่า
เอส ทู อ่ะ มันชาร์จในตัวได้ผมเพิ่งรู้ <laughs> แบตอ่ะ
อ๋อ
เออคือคือมัน
ไอใช่ไอ ยู เอส บี อะนะพี่ ยู เอส บี Type A อะนะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเกิด
เอ้าผมบอกพี่ไปแล้วนะตอนตอนขายเนี่ย
ถ้า คือคือคือจะบอกว่าตอนแรกอ่ะ ไอ เอ เจ็ด เอส ทู อ่ะผมเข้าใจว่าคือมันอ่ะทำหน้าที่ในส่วนของตัวการใช้แบตแบบ ใช้แบบแบตเพียวๆก็ได้ หรือไม่หรือถอดแบตเลยก็ได้อ่ะถอดคือใช้ power bank อย่างเดียวไม่ต้องมีแบตก็ได้แต่ในความเป็นจริงผมลองแล้วก็คือ
อ่า
อ่า power bank เนี่ยก็คือต้องใช้พร้อมกับแบตแล้วมันก็จะชาร์จตัวเองไปในตัว ซึ่งซึ่งซึ่งผมลองแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันจะชาร์จไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเออแล้วมันก็ไม่แบบมันร้อนนะแต่มันมันมันยังมันไปต่อได้อะมันไปต่อได้ซึ่งซึ่งผมบอกก่อนว่ามันแบบ
อืม
สำหรับผมผมไม่ซีเรียสถ้ามันแบบ ช็อตแบบหรือช็อตหรือมีปัญหาอะไรผมรู้สึกว่ามัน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 คุ้มอ่ะใช้แล้วแบบเออมันมันแบบมันพร้อมที่จะแบบไปลุยกับเราได้อะไรอย่างเงี้ย เอออ่ะ
อืมอืม
โอเคเดี๋ยวเราจะมาก่อนที่จะจบไลฟ์เราอยากจะ อ่ะก่อนที่จะจบคลิปนี้ <laughs> พูดผิด อยากจะ
จะไปไลฟ์ซะแล้ว
<laughs> อยากจะ อ่ามีอยู่อีกหนึ่งประเด็นที่แบบต่อไปเราจะเริ่มมาคุยกันเรื่องนี้ก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับอ่าเรื่องของกล้องก็คือ
อืม
อ่า กล้องในดวงใจเดี๋ยวเราจะแทงกันไปก่อนนะกันเนาะแทงแบบแทงกักกันไปก่อนนะกล้องในดวงใจ
โอ้โหก็เลยใช่
ใช่คือคือคือส่วนตัว งานเนี้ย อ่าผมจะขอเล่านิดนึงก็คือกล้องผมเจอข้อจำกัดเรื่องนึง อ่ะอย่างของผมเนี่ยที่ผมเจอก็คือ เรื่องของแบตเตอรี่อันนี้บอกตรงๆแบตเตอรี่เนี่ย มันไม่พอจริงๆก็คือต้องผมต้องเสียบไอตัว power bank อัดไว้เพราะมันแบบ ใช้ใช้เป็น small rig อัดเป็น power bank อัดใน rig ของตัวกล้องเนี่ยมันหนักมาก
อืม
แม่งหนักคือมันเหมือนจะไม่ไม่หนักไม่หนักนะมันเพิ่มมาประมาณ สามสี่ ขีดแต่ในความเป็นจริงอ่ะพอถือประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะโอ้โหมันแบบ
ยิ่งนานยิ่งหนัก
แม่งเห็นเห็นผลเลยว่าแบบเออถ้าเกิดแบบเป็นแบตที่แบบอยู่ได้จริงๆประมาณสักอย่างน้อยๆสักสองชั่วโมงอ่ะสองสามชั่วโมงได้อ่ะโอ้โหนี่คือแบบมันจะแบบตัดภาระตรงนี้ออกไปได้แบบเยอะมาก
อืม
ที่ผมเจอนะ
ครับ
อ่าถ้าเกิดกล้องผมคิดว่าตอนเนี้ย ถ้าปัจจุบันผมว่า ผมยังคงศรัทธาใน Sony อยู่ <laughs> ต่อให้ต่อให้ Canon อี โอ เอส อาร์ ห้า มานะเออผมก็รู้สึกว่า อืมผมก็ยังรู้สึกรู้สึกว่า Sony อ่ะยังคงจองยังคงตอบโจทย์เออผมยังรู้สึกตอบโจทย์ซึ่งตอนเนี้ยผมผมคิดว่า ถ้าตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มมาจริงจังกับฝั่งภาพนิ่งแล้ว ผมก็จะโฟกัสกับตรงตรงภาพเอ่อผู้ผิดผมกำลังโฟกัสกับตรงภาพวิดีโอ ผมรู้สึกว่าอ่ะผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยอย่างผมเองผมรู้สึกว่า เอฟ เอ็กซ์ สาม หรือ เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ อย่างเงี้ยเออผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะแบบน่าจะตอบโจทย์กว่านี้เออของคุณมีนคิดคิดว่ายังไงบ้างกล้องกล้องที่จะแบบ
อืม
เข้ามาช่วยตรงนี้ได้
จริงๆตอนนี้ผมติดปัญหาแค่อย่างเดียวเลยคือ โฟร์ เค หกสิบหรือห้าสิบเนี่ยมัน crop
อ่า
Mark โฟร์มัน crop อยู่ใช่จริงๆก็แบบแล้วมันผมขึ้นผมคิดว่ากล้องตัวเนี้ยจริงๆมันโอเคแล้วนะแต่มันติดแค่นั้นนั้นเลยแค่อย่างเดียวเลยเพราะว่า ส่วนตัวผมผมทำงานอะไรพวกนี้มา ของที่มันดีที่สุดอ่ะคือของที่มีอยู่นั่นแหละ
อืม
ใช้ให้มันครบก่อนแล้วแบบค่อยอัพซึ่งตอนเนี้ยมันจะอัพก็ตรง สี่ เค นี่แหละเพราะว่าล่าสุดที่ไปถ่ายไอ้
<chuckles>
Gumball มาเนี่ยโอ้โหผมลองเปิด
อ่า
Full เอช ดี ไปอื้อหือไฟล์มันแบบ มันบดไส้เลยอะพี่มันแบบรายละเอียดมันอะไรมันหายไปเยอะพอสมควรนะ
อืม
แต่พอเป็น สี่ เค อ่ะโอเคมันมาเต็มมากอืมแบบลองเทียบกันนะ
อ่า
เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเพราะอะไรนะเออ ยิ่งตอนกลางคืนอ่ะถ้าไปดูฟุตของผมอ่ะยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่า มันฟุตมันเหมือนจะพังด้วยเพราะว่าด้วยด้วยความที่มัน เอฟ สี่ อ่ะอาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องเลนส์ด้วยเปล่านะเพราะว่าอย่าง
อืม
Mark โฟร์ มันสามสองล้านพิกเซลอะเนาะ มันเห็นชัดจะรูมขนกันเลยแหละถ้าเราโฟกัสเข้าหรือโฟกัสติดอะนะ
อืม
แต่พอมันเป็นกลางคืนมันอะไรเนี่ยมันมันปัญหากล้องเหมือนกันตรงที่
อืม
เป็นมันไม่ใช่ปัญหากล้องหรอกปัญหาเลนส์นี่แหละเลนส์มันเอฟ
อ่า
สี่ อ่ะ
คือคือต้อง
ถ้าถ้าจะเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเลนส์ดีกว่าไม่เปลี่ยนกล้อง
อธิบาย <chuckles> คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า คือ ฝั่งฝั่งฝั่งเราที่เราคุยกันน่ะคือฝั่งคนทำงานที่ออกไปหน้างานแบบเอาเอางานออกมาเพื่อที่จะไปทำส่งต้นสังกัดหรือไปผลิตอย่างอื่นต่อนะครับจริงๆนะอันเนี้ยคือเราอยู่ยืนอยู่บนพื้นฐานของของการทำงานตรงนี้เป็นหลักก็คือเราเราเราไม่ได้แบบแบบไปรีวิวเพื่อที่จะแบบเพื่อที่จะแบบเอาสปอนเซอร์หรืออะไรอันนี้ไม่มีนะคือเราเรานี่คุยกันจริงๆก็คืออย่างของผมที่ใช้ เอ เจ็ด เอส ทู เนี่ยเพิ่งขยับขึ้นมาจับเนี่ยได้ประมาณไม่ถึงปีเนี่ยขยับลองดูเนี่ยเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันมันบางหลายๆอย่างอ่ะมันยังใช้งานได้อยู่แบบเยอะมาก เยอะแบบที่ผมบอกว่าที่ที่ผมบอกว่าแค่เรื่องแบตเนี่ยเพราะว่าอันอื่นอ่ะ
อืมอืม
ผมแทบจะไม่แบบไม่รู้สึกว่ามันขาดเลยอ่ะเอออาจจะมีแค่เรื่องแบบโฟกัสแบบนิดหน่อยที่อาจจะต้องเช็คนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเออส่วนตัวผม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 ยัง
โอ้ตรง
happy กับมันมากๆเลย เออเออ
ตัวนั้นนี่ตัวดีเลยพี่ถ้าโฟกัสเนี่ยเรื่อง auto focus นี่ไว้ใจแทบไม่ได้เลยนะพี่ เอ เจ็ด Mark โฟร์ ไอ เอ เจ็ด Mark ทู S เนี่ย
เออ
เพราะว่ามันผมเคยใช้ตอนนั้นผมไปถ่าย เอ็ม วี ผมใช้เลนส์ auto ไอตัวตัวเดียวกันกับที่ใช้กับ Mark โฟร์แหละ
อืม
โอ้โห ถ่ายใหม่เลยพี่อีกวันหนึ่งอะโฟกัสไม่เข้าเลย
รอ โอ้โหถ่ายถ่ายกลางวันกลาง้คืนเนี่ย
ใช่ต องเช็คดีๆเลยพี่ กลางวันด้วยพี่อืมมันบางทีอ่ะมันจะมีความวืดวัดของมันอยู่พี่เพราะว่ามันด้วยความที่เทคโนโลยีกล้องมันเก่าแล้วอ่ะมันก็เราก็ต้องให้มันหน่อยแต่ว่า
โอ้โหกลางวันด้วย อ๋อ
มันก็ชดเชยมันด้วยเรื่องแสงไงพี่
ใช
ที่มันดันไอโซแบบเป็นหมื่นเป็นแสนแบบเออราคามันยังยอมรับได้นะถ้าเอาเราไปลบไปอะไรเงี้ยเออแต่เป็นกล้องใหม่ๆบางทีแบบ
่ อืม
มันก็เป็นเรื่องของพิกเซลอ่ะสิบสองล้านพิกเซลผมจำทฤษฎีไม่ได้แล้วนะแต่ว่าเหมือนสิบสองล้านอ่ะมันจะใช้งานน้อยกว่า hot pixel อะไรของมันเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้ว
อ่าใช่ใช่
มันจะเกิดน้อยน้อยกว่า
น้อยน้อยกว่าเออคือแบบคือที่ชอบมันเรื่องหนึ่งคือเราออกเอาออกไปอ่ะคือมั่นใจได้เลยว่าไม่มีน้อยในถ้าเกิดแม่งไม่แบบแบบไปพื้นที่ที่แม่งแบบมืดแบบขนาดที่แบบ
เอออะไรประมาณ อ่าถ้าเป็นไฟดวงเดียวอะนะ
อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหมันมันเอาอยู่จริงๆแล้วเราแล้วมันแล้วเราแบบเราเราสบายใจอ่ะเราถือมันไปแล้วเราแบบเออได้ได้ภาพที่เราต้องการแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอย่างที่อย่างที่บอกเนาะก็คือต้องแบบ
อืม อืม
เช็คโฟกัสให้มันดีหน่อยเออเออ
ใช่
เช็คโฟกัสประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลฝั่งของกล้องแล้วก็รีวิวงานที่เราไปทำกันมานะครับผมอาจจะผมอาจจะแบบไม่จำเป็นจะต้องแบบ มาไปทำงานด้วยกันก็ได้นะคุณมินแบบไปเจออะไรมาหรืออย่างนี้ผมไปเจออะไรมาก็เดี๋ยวอาจจะแบบมานั่งคุยกันอะไรอย่างนี้ เออ
โอ้ยยากมากเลยเพราะช่วงนี้ไม่ได้ทำงานก็คงตอนนี้นึกถึงแต่จีนอย่างเดียวเลยเนี่ยงานเนี่ย <laughs> เออเออเออ
เออโอเคโอเคประมาณนี้นะครับผมใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องกล้องเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์หรืออะไรยังไงเนาะก็มาลองคุยกันดูด้านล่างนี้นะครับผมอ่ะฝากช่องไว้นะครับคุณมิน
อืมฝากช่องฝากผลงานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคก็มีจริงๆผมมีมีเพจอยู่กับ TikTok แต่ว่าชื่อมันไม่ตรงกันนะถ้าเป็น TikTok เนี่ยเขียนว่า film by ประมิน at แล้วก็ R แต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ยใช้ได้แค่ประมินแล้วก็ at R ครับผมใช่
อืมโอเคเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างผมก็ นี่แหละครับผมช่องนี้แหละที่ผม <laughs> ที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยแหละ
ลองไปหาลิงก์แปะให้ผมด้วยนะ
เออได้
ผมพูดถูกเปล่าไม่รู้ไม่ค่อยได้สังเกตชื่อช่องตัวเองด้วย
ได้ครับโอเคก็ยังไงก็คลิปนี้สำหรับเราสองคนก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ ดีครับ